ไปเถอะ ไปช้าง นกกกอก ไปหยังก็บ่ฮู้ ไปดูกับข้าวตากระดอยค่ะ ตากระดุย ไปดูกับข้าวตากระดุยกันเลย หมาน้อยที่ค่อยเอามานะ นี่ ตากระดุย มาแต่ที่เลอเดี๋ยวนี้คือบ่ได้ใส่ชุดหล่อจักเทื่อ มีแต่ชุดชาวไร่แท้ คือสิดุแต่ผู้เดียวเนาะ ฮะ สายเพลอนี่นะ
จะไปกรีดยาง
นี่ สายอะไร โผล่ออกจากรถเจ้านะ สายอีหยัง <laughs> แล้วไปซื้ออันนั้นก่อน ฮะ ฮะ หนาวบ่เคย ขาตั้ง บ่เบิ่ง ขาตั้ง บ่มี เฮ้ย แกงอะไรวะ
สวัสดีครับ ป้าลองก่อน
เอ้ย น่ารัก น่ารัก อุ๊ย กระลงกระลำ
ลาบโง่นี่
ลาบโง่โคไก่
โอ้ ลาบโง่ไม่ได้
แล้วแต่หมกไข่ปลากับหมกปลา
โอ้ย ต้ม ไม่เป็น
ต้มงัว
เออ
ต้มเครื่องในงัว
มีอยู่บ่ผักสะแงะ
มีอยู่จ้า
อยู่ไส เอามาดู
ก็มีจ้า
เขาไปได้หน่อไม้ซื้อมาเก็บ
บ่ได้หน่อไม้ละ ซื้อไป เนาะ เอาวัน มักพริกพร้อม ไอ้ลุงเตรียมเอาออกมา เพนเลออันนี้หมกอึ
หมกเพนเลอนี่นะ หมกไข่ปลาตัวนี้ ตัวนี้หมกปลา
อาวันเพนเลอเนี่ยหมกอึ นี่ เอ้ย
เอาเมื่อมัน
หมกปลาเพนเลอ
เอาเห็นเห็นโลดเนาะ ยายรองเนาะ
เอาเถอะ
ฮะ
เห็นมันได้เหรอ
เจ้ามาบ่
นี่แล้ว
นี่มันเลย
นี่ก็ตัวเห็นแล้ว
โอ้ย อย่าไปถามหาดอก อันอาวัน คันเจ้าของบ่อยู่นะ เจ้าของเอาแล้ว ขนาด มีได้อยาเว้าก็ดอก หูฮอดคน
ขอบคุณเหมือนกันจ้า กินบางๆ กะหล่ำ
จะได้กะหล่ำบ่
หมกปลาไปเลยน่ะ
ขนาดซื้อเมื่อนั้นกินไม่หมดเลย ฮอดเยอะท่านพุ่น กะหล่ำ
มีทาน
จังเลย มีได้มองท่าน
จะเอาให้เอาปากหน้านะ
ลงวัดเลย นั่นเหรอ
โอ้ย วัดก็
จะเอาเบี้ย
บ่เรียกคนทานเลยเด้
อ๋อ ทาน
เรียกว่าทานวัด
ต้นไม้พะยูง
ของวัดก็ทานพ่อวัดแหละ
เอาขึ้นสูงอยู่ไหน
ไปเลย
แล้วก็เก็บมาก็
ก็เลยเนี่ย
สามอย่าง
ผัดไทย
ผัดไทย
น่าจะหมดแล้ว 10 บาทบ่นี่
จ้า
นี่แม่ ของกินดิ้น
กับไก่
ตัวนี้นี่
ผัดเขาเยอะ
ว่าย มันได้เข้าได้น้ำแล้วก็ได้กา
ปลาเขาเลย
ปลาใน
ตัวเสียบมาปลาใน
แกง
ไปหมกหนึ่ง
ปลาส้มนะผักนะ
ปลาใน
ที่เหลือปลาส้ม
ปลาส้ม
เอ๊ะ ตัวละ 20
ตัวละ 20
กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ
แล้วเข้า